ต่อไปนี้เป็นข้อความของชาวอาร์คทูเรียนที่ติดต่อผ่านทางคุณแดเนียลสแกนตันนะคะ ก็เนื่องจากวันที่ 22 เดือน 2 นะคะ เป็นการติดต่อผ่านมาจากมิติที่ 9 นะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ ทักทาย เราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่เชื่อมต่ออยู่กับคุณทุกคน เรามีข่าวดีสำหรับคุณทุกคนนะตอนนี้ ประตูมิติ 2-22 เปิดขึ้น พลังงานได้เริ่มไหลผ่านพ้นมันไปแล้ว เรารู้ว่าคุณทุกคนให้ความคาดหวังมากขึ้น ที่จะได้รับในช่วงเวลาเหล่านี้ ความคาดหวังนั้นได้สร้างโอกาสสำหรับประตูมิติ 22 กุมภาพันธ์ ตอนนี้สิ่งที่พลังงานนั้นเกี่ยวข้องด้วยถูกกำหนดโดยผู้ที่ให้การสนับสนุนที่มีพลังแก่คุณ เนื่องจากเราต้องตรวจสอบผ่านการสังเกตของเราที่คุณต้องการมากที่สุดในเวลาใดๆ ดังนั้นเราได้ตัดสินใจแล้วว่า พลังงานที่มาจากระบบของเราจะเกี่ยวกับการช่วยให้คุณสามารถดึงดูดครอบครัวจิตวิญญาณของคุณ เข้ามาหาคุณได้มากขึ้นในชีวิตนี้ และนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่สมาชิกเหล่านั้นในกายมนุษย์ของคุณสามารถปรากฏตัวในพื้นที่ของคุณเพื่อร่วมสร้างกับคุณ เพื่อเตือนคุณว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ในการเดินทางแห่งการยกระดับขึ้นครั้งนี้ ตอนนี้คนอื่นๆจากภาคส่วนอื่นๆของกาแล็กซี่จะส่งพลังงานที่แตกต่างกันให้คุณ เพื่อสนับสนุนเป้าหมายที่แตกต่างกันสำหรับคุณทุกคน ดังนั้นพลังงานมากมายที่มีไว้ให้กับคุณในตอนนี้ สิ่งนั้นมันยังคงเข้ามา มีความหลากหลายมากกว่าสิ่งที่เรากำลังให้คุณในตอนนี้ เรากำลังบอกคุณเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของเรา เพราะเราได้พบกับคุณจำนวนมาก ที่รู้สึกเหมือนคุณกำลังใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว รู้สึกไม่เชื่อมโยงกัน เรายังเข้าใจด้วยว่า หลายคนที่เพิ่งตื่น ถูกรายล้อมไปด้วยคนที่ไม่ตื่น แม้ว่าเขาจะเป็นมนุษย์ที่คุณต้องการเชื่อมโยงด้วย ดังนั้นครอบครัวจิตวิญญาณมารวมตัวกันในทางกายภาพ จึงเป็นส่วนใหญ่ในการที่จะนำพาคุณไปสู่ขั้นตอนต่อไป ในการเดินทางไปสู่การมีส่วนร่วมนั้น คนที่อยู่ที่นั่นทำงานของลูกเรือภาคพื้นดิน บนโลกมนุษย์นี้จะรู้สึกถูกกักบริเวณมากขึ้น คุณต้องมีประสบการณ์ของการเชื่อมต่อ คุณต้องการการสนับสนุน ความมั่นคง ที่สมาชิกในครอบครัวจิตวิญญาณจะมอบให้คุณ เมื่อเขาปรากฏตัวในชีวิตของคุณ ตอนนี้คุณอาจจะสงสัยว่า ณ จุดนี้บทบาทของคุณคืออะไร ในการสร้างการเชื่อมโยงเหล่านี้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเป็นตัวของตัวเอง ดำเนินชีวิตต่อไปตามความสุขของตัวเอง คุณจะพบว่าตัวเองกำลังติดต่อกับมนุษย์คนอื่นๆเหล่านี้ ที่คุณมีประวัติศาสตร์อันยาวนานทั่วทั้งกาแล็กซี่และจักรวาล ทุกๆมิติภายในจักรวาล ดังนั้นตอนนี้จึงเป็นเวลาที่ดีที่จะได้รับความตื่นเต้น การคาดหวังที่จะได้รับสิ่งดีๆ คนดีๆที่จะเข้ามาในพื้นที่ของคุณ มันเป็นเวลาที่ดีสำหรับคุณที่จะผ่อนคลายเช่นกัน เนื่องจากพลังงานเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณต้องเคลียร์บางสิ่งบางอย่าง หรือต้องทำงานอะไรบางอย่าง เขาจะเข้ามาหาคุณ มาอยู่กับครอบครัวจิตวิญญาณของคุณ ชุมชนของคุณ ผู้ที่คุณจะรู้สึกมากกว่าบ้าน เขาคือผู้ที่ได้ตื่นแล้ว มีผู้ที่ตื่นแล้วเป็นจำนวนมากที่จะมีประสบการณ์นี้ ดังนั้นเราจึงมีความสุขมากที่ได้ประกาศข่าวนี้มาสู่คุณ มันมีความสุขมากจริงๆ เราคือสภาชาวอาร์คทูเรียน เราสนุกในการเชื่อมต่อกับคุณ ในขณะที่คุณกำลังดำเนินชีวิตไปตามปกติในโลกสามมิติของคุณ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีความก้าวหน้า แท้ที่จริงแล้วมันมีอยู่ คุณต้องเผชิญหน้ากับความทะนงตนอันเก่าแก่ที่สะสมมาตั้งแต่บรรพกาล มันจำเป็นต้องถูกชำระสะสางให้หมดไปจากระดับจิตไร้สำนึกของคุณ เพื่อที่คุณจะได้ก้าวขึ้นสู่มิติขึ้นไป ความทะนงตนนี้จริงๆแล้วมันก็คือความกลัวอีกรูปแบบหนึ่ง ความกลัวว่าตัวเองจะไม่ดีพอ เป็นความกลัวที่ทำให้เกิดพฤติกรรมแห่งความทะนงตนขึ้นมา ทำให้คุณเที่ยวไปตัดสินชี้ถูกผิดคนอื่นไป เพื่อคุณจะได้รู้สึกว่าตัวคุณเองดีกว่า คนนู้นคนนี้ การที่คุณมีความกลัวที่จะถูกคนอื่นตัดสิน คุณก็เลยเที่ยวไปตัดสินคนอื่นไว้เมื่อในอดีต จึงทำให้คุณเกิดความกลัว กลัวที่มันจะสะท้อนกลับมาหาคุณ จิตสำนึกความตระหนักรู้ของคุณกำลังปรับเปลี่ยนเป็นจิตสำนึกความตระหนักรู้ในมิติที่ 5 และ 6 การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆของคุณจะเกิดขึ้นแบบทันทีทันใดเลย คุณจะรับรู้แบบเกือบทันทีทันใดด้วยเช่นเดียวกันว่า สิ่งที่คุณไปตัดสินคนอื่นนั้นจะกลับกลายให้คุณเป็นสิ่งนั้น จงจำไว้ว่าการตัดสินชี้ถูกผิดนั้น จริงๆแล้วมันคือความกลัวที่คุณมีต่อคนอื่น มันเป็นเหตุที่ทำให้คุณไปตัดสินเขา เพื่อให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือเขาได้ เพื่อที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีพลังอำนาจมากขึ้น เพื่อทำให้ความกลัวของตัวเองบรรเทาลงไปได้นั่นเอง จึงขอให้โอกาสนี้เพื่อให้อภัยตัวเองเสียกับการที่เคยไปตัดสินชี้ถูกผิดคนอื่นๆทั้งหมดที่ผ่านมา เมื่อคุณสามารถให้อภัยตัวเองได้แล้ว คุณจะสามารถปลดปล่อยประจุอารมณ์ที่ไปดึงดูดเอาพลังงานด้านลบที่มันจะย้อนกลับมาหาคุณออกไปได้ มันเป็นความคิดที่ดีอีกด้วย กับการที่ได้ชำระสะสางในเรื่องของการตัดสินชี้ถูกผิดคนอื่นไปจากออร่าของคุณ เมื่อคุณผสมผสานจิตสำนึกที่สูงส่งกว่าของตัวเองเข้ากับชีวิตประจำวันของคุณได้แล้ว คุณจะเห็นจากมุมมองที่สูงกว่าของจิตวิญญาณของตัวคุณ ทำให้คุณรู้ความจริงหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ทำให้ความกลัวของคุณสงบลง ทำให้พลังอำนาจที่อยู่ภายในตัวคุณถูกปลุกเร้าขึ้นมาอยู่ในออร่าของคุณแทน พร้อมที่จะฉายสู่โลกสามมิติของคุณทุกเมื่อ คุณสามารถผสมผสานจิตสำนึกที่อยู่ในมิติที่ 6 ของตัวเอง มาสู่จิตสำนึกที่อยู่ในมิติที่ 3 ได้แล้ว คุณจะกลายเป็นผู้สร้าง สามารถสร้างอะไรขึ้นมาได้แบบฉับพลัน เมื่อคุณเกิดความคิดที่สับสนหรือความกลัวใดๆ มันจะไปเนรมิตให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเกิดมาในทันทีด้วยเช่นกัน จงจำไว้ว่าสิ่งที่อยู่ภายนอกคือสิ่งที่สะท้อนออกมาจากภายในนั่นเอง มันเป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับการเรียนรู้ด้วยว่า คุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เพื่อให้คุณสามารถรับรู้ถึงสิ่งที่อยู่ภายในจิตไร้สำนึกของตัวเองด้วยว่า สิ่งใดที่คุณตัดสินเอาไว้ คุณจะกลายเป็นสิ่งนั้น มันจะทำให้คุณมีความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น สามารถรักตัวเอง รักผู้อื่นได้ในรูปแบบที่ไม่มีเงื่อนไขได้ ขอให้รับรู้ด้วยว่ามาตรฐานที่คุณเอาไปวัดคนอื่นนั้น มันจะถูกนำมาใช้วัดตัวคุณเองโดยไม่รู้ตัว ในทางกลับกัน คุณใช้เพื่อตัดสินตัวเองก็คือสิ่งที่คุณใช้เพื่อตัดสินคนอื่น ดังนั้นโปรดอย่าได้ตัดสินตัวตนที่อยู่ในมิติที่3ของคุณเองนี้เลย เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นคุณ เป็นตัวตนทางกายภาพนี้ของคุณ เป็นส่วนที่มีความสั่นสะเทือนต่ำที่สุดของตัวตนรวมทั้งหมดของคุณ มันเป็นที่เก็บรักษาความทรงจำและประสบการณ์ทั้งหมดของทุกภพทุกชาติที่คุณเกิดมา ในมิติที่3และมิติที่4นี้เอาไว้ ซึ่งตัวตนอันเป็นที่รักส่วนนี้ของตัวตนรวมทั้งหมดของคุณ มันต้องการความรักจากคุณเป็นอย่างมาก แต่โชคร้ายที่คุณเอาแต่ดูถูกเหยียดหยามมันอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่โลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพของคุณ ได้มอบโอกาสอันยิ่งใหญ่ให้แก่คุณ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในเหตุการณ์ครั้งสำคัญระดับเอกภพในครั้งนี้ ร่างกายเนื้อของคุณเป็นทั้งเพื่อนและทาสผู้ซื่อสัตย์มากที่สุดของคุณ ร่างกายเนื้อของคุณพาคุณไปไหนต่อไหนอยู่ตลอดเวลาเท่าที่คุณอยากไป เพื่อไปมีประสบการณ์ต่างๆต่อการขยายตัวของจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของคุณเอง คราวนี้เจ้าร่างกายเนื้อนี้เปลี่ยนสภาพจากองค์ประกอบที่เป็นธาตุคาร์บอน ไปเป็นองค์ประกอบที่เป็นแสงสว่าง คุณเห็นไหมว่ามันมีความจำเป็นมากแค่ไหนที่จะต้องรักตัวเอง รักเจ้าอีโก้ที่บาดเจ็บนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข จงจำไว้ว่าอะไรก็ตามที่ตัวตนที่อยู่ในมิติที่3นี้ได้บอกกับคุณว่า มันคือปัญหา มันเป็นปัญหา แต่จิตวิญญาณของคุณมันบอกว่า อันนั้นคือบทเรียนนะ มันคือบทเรียนทั้งหมด ดังนั้นคุณจึงไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เพราะว่าคุณแค่ยังเรียนบทเรียนเหล่านั้นไม่จบก็เท่านั้นเอง เมื่อใดที่คุณยินยอมให้จิตวิญญาณของคุณมาทำหน้าที่เป็นผู้นำให้กับร่างกายเนื้อของคุณได้แล้ว คุณจะเรียกปัญหานั้นว่าอะไร มันก็จะไม่มีปัญหาอีกต่อไป คุณจะเข้าใจแล้วว่าสิ่งนั้นก็คือบทเรียนอีกหนึ่งประสบการณ์ อีกหนึ่งบทเรียนก็เท่านั้น ที่คุณจะต้องเรียนรู้ก็เท่านั้น ทั้งหมดเป็นข้อความจากชาวอาร์คทูเรียนจากมิติที่ 9 นะคะ ขอขอบคุณเพจและ ผู้แปล ข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ เราคือรักไร้เงื่อนไข เราคือหนึ่งเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ